มีวินัยใฝ่ศึกษาพัฒนาฝีมือยึดถือคุณธรรมวิทยาลัยเทคนิคคูเมืองร่วมสืบสานวัฒนธรรมไทยวัฒนธรรมท้องถิ่น ประเพณีลอยกระทง ซึ่งมีมาตั้งแต่สมัยสุโขทัยเรียกว่าการลอยประทีปหรือลอยโคม เป็นงานนักขัตฤกษ์รื่นเริงของประชาชนทั่วไป ต่อมานางนพมาศหรือท้าวศรีจุฬาลักษณ์สนมเอกของพระร่วงที่ทรงพระนามว่าพ่อขุนรามคำแหงมหาราชได้คิดประดิษฐ์ดัดแปลงเป็นรูปกระทงดอกบัวแทนการลอยโคม นางนพมาศกระทำเพื่อเป็นการสักการะรอยพระพุทธบาทที่แม่น้ำนมทานที เดิมพิธีลอยกระทงเริ่มทำตั้งแต่กลางเดือนสิบเอ็ดถึงกลางเดือนสิบสองซึ่งเป็นฤดูน้ำหลากน้ำจะเต็มสองฟากฝั่งแม่น้ำนิยมกันมากคือช่วงวันเพ็ญเดือนสิบสองเพราะพระจันทร์จะเต็มดวงทำให้แม่น้ำใสสะอาดแสงจันทร์สาดส่องยามค่ำคืนเป็นบรรยากาศที่สวยงามเหมาะแก่การลอยกระทง เทคนิคคูเมืองสืบสานวัฒนธรรมไทยเทิดไทยองค์ราชัน ได้จัดรูปขบวนแห่กระทงภายใต้โครงการประเพณีลอยกระทงปลอดเหล้าปลอดภัยรักษาประเพณีไทย สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นำขบวนโดย นายเกษมคำมีผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคคูเมืองผู้ถือป้ายนายธีรวัฒน์จวงจันทร์และนางสาวสกุตลาผืนพมายนางนพมาศนางสาวสุวรรณภูมิน้อยผู้ถือป้ายวิทยาลัยผ่านพุ่มพระบรมฉายาลักษณ์โดยนักศึกษาองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทยวิทยาลัยเทคนิคคูเมือง ต่อด้วยคณะผู้บริหารครูบุคลากรทางการศึกษาและนักศึกษาองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย ขบวนธงชาติธงพปรธงสกโดยชมรมลูกเสือวิสามัญ ขบวนนางรำจำนวน สี่สิบ คน ขบวนธงอาเซียน สิบ ประเทศโดยตัวแทนนักกีฬาวิทยาลัยเทคนิคคูเมือง ขบวนอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีไทยโดยชมรมคอมพิวเตอร์ธุรกิจและชมรมการบัญชี ขบวนเศรษฐกิจพอเพียงโดยชมรมช่างกลโรงงานและชมรมการบัญชี ชุดแฟนซีต่อต้านยาเสพติดปลอดเหล้าปลอดแอลกอฮอล์โดยชมรมช่างกลโรงงาน ชุดแฟนซีการละเล่นพื้นบ้านโดยชมรมวิชาช่างยนต์ ชุดแฟนซีประเพณีวันสงกรานต์โดยชมรมช่างไฟฟ้ากำลัง ชุดแฟนซีประเพณีบุญพเวทโดยชมรมช่างอิเล็กทรอนิกส์ ชุดแฟนซีประเพณีบุญบั้งไฟโดยชมรมช่างก่อสร้าง ปิดท้ายด้วยฝ่ายปฐมพยาบาลโดยชมรมวิชาชีพสาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ